หรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้าเป็นตัวเองก็สู้
เราเป็นตัวเอง
พี่บ๊อบปะไม่เห็นศพพี่บ๊อบเลย
เราจะเป็นตัวเองต่อไปแล้วเราจะพักแค่นี้
ยี่สิบต่อสี่สิบเลยนะบอส
เราผิดแค่เรื่องที่ด่าเสาเว้ยไอ้บ๊อบมึงคุยเลย
ว่าไงครับ
คุยคุยกันแล้ว
ซื่อๆ
คุยว่าไง
ขอยัดเยียด
เขาตีเราเรื่องที่เราด่าเขาเมื่อวาน แต่เขาไม่ได้วันนี้เขาไม่ได้คุยกับเราไง
อ๋อคือที่ประเด็นกับโนสนไม่พอใจเรื่องที่ที่ที่พูดเมื่อวานใช่ไหมครับ
ขอตอบแทนในสมาชิกสี่เสานะครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอ่าเอาเราเคลียร์เป็นเรื่องๆนะครับเอาเรื่องเรื่องเรื่องที่ไม่พอใจกันนะครับคือไอ้เรื่องนี้จะจบยังไงดีครับ
ผมว่ามันก็มากพอแล้วครับก็น่าให้มันจบแค่นี้แหละครับ
กูว่าแล้วอีอ่ะ
ที่เหลือทางคุณบ๊อบจะไปว่ายังไงกับโนมันนี่ครับเชิญเลยครับ ผมคิดว่าถ้าคุณหมิ่นเสาก็นี่ก็น่าจะพอแล้วครับ
ตัวเหี้ย
เรื่องเสาก็ จบไปใช่ไหมครับสรุป
ต้องถามครับ ถามทุกเสาเลยครับไม่ใช่แค่โนสนแก๊งเดียวครับ
อ่าอ่าว่าว่ามาเลยครับว่าว่ามาเลยครับทีทีทีละเสาเลยครับ
ทุกเสาคิดว่าไงครับ การที่ LK หมิ่นว่าเสาทำอะไรได้บ้าง
เอาจริงผมก็ได้รับรู้แล้วครับว่าเสาทำอะไรได้บ้างครับตอนเนี้ย ยังไงผมแก๊งผมขอโทษทุกเสาเลยนะครับ
สวย
ถ้าถ้าเรื่องเสา
เอออ้าว อะไรไหว้
อันนี้พอจะโอเคขึ้นไหมครับหรือว่าต้องการอะไรอีกไหม
แล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อจะไปไล่เก็บทีละเสาต่อหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ถ้าถ้ามันไม่ได้มีปัญหากันก็ไม่ไม่เกี่ยวอยู่แล้วนี่ครับใช่ไหม
ก็คือมันจบตรงนี้ใช่ไหม
ความในใจมัน
ถ้าเรื่องเสานะครับนี่ผมผมพูดเรื่องนี้แล้วกันนะครับเรื่องเสา
ความในใจมันมาอยู่แล้วแหละแหมเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมันมาอยู่แล้ว มันได้เอากันอยู่แล้วแหละ
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากเสนอก็คือ ถึงแม้บทบาทของสภาจะมีหน้าที่แค่การขายเพลงหรือประกาศ แต่ยังไงผมมองว่าเขาเป็นสภาอยู่ครับ
อ๋อนี่ผมขอโทษสภาด้วยนะครับ
เด็กเดินยา
สภาด้วย
เหี้ย
พี่ป๊อปไม่ผิดครับผมรับผิดชอบด้วยการลาออกเองเรื่องนี้เพราะว่าผมไม่มีสามไม่มีความสามารถ อันนี้ไม่ผิดครับพี่
อันนี้ แต่ละเสาว่าไงครับโอโอเคขึ้นหรือยังครับหรือว่า ต้องการอะไรอีกไหม
กับเรื่องไหนครับ สภา
เรื่อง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 เสากับสภาครับ
ผมเคารพการตัดสินใจของสภาครับแล้วแต่สภาจะว่าเลยครับว่าไงผมตามนั้นครับ
รู้มือจัดเฮีย เอ้าเธอเจ็บจี๊ด
ที่เพื่อนเน็กโนนี่ว่าไงครับเรื่องที่ LK มินเสา ขอให้มันจบแค่นี้ได้ไหมครับ
กูไม่ยอม
ผมว่าเรื่องเสาถ้าเรื่องเสานี้ว่าก็จบแล้วครับเรื่องเสา
เหลือเหลือทิปเปอร์เน็กครับว่าไงครับทิปเปอร์เน็ก
อืม วันนี้หมิ่นเสาไม่ได้นะโดนนะไอ้เหี้ย หมิ่นเสาหมิ่นสภาเว้ย
เพราะทิปเปอร์เน็กไม่น่ามีอะไรจะต้องโกรธหรือเปล่าครับเพราะว่า ถ้าถ้าโอเคในเรื่องนี้ทุกเสามันโอเคแล้วนะครับตอนเนี้ย
ใช่ครับตามนั้นเลยครับ ผมว่าก็สมเหตุสมผลครับ
โอเคครับ โอเคครับงั้นยังไงขอบคุณ เอ่อทุกเสาเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมขอคุยกับโนมันนี่ต่อนะครับ นี่ไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องเสาละ
ครับว่าไงครับ
สี่เสานี้ต้องยืนดูป่ะครับถ้าเป็นเรื่องของ LK ครับ ทางโนมันนี่ด้วยสี่เสาเองมีสิทธิ์ครับ
อ๋อฟังฟังฟังได้ครับฟังฟังได้ครับแต่ว่าอันนี้ฟังในฐานะเสาเลยแล้วกันครับข้างข้างหน้าเลยครับ
ครับผม เชิญครับแยกย้ายครับโนสน
อ่าเจ็บหัวใจเหี้ย
เออผมจะคุยกับเสาแล้วก็สภาเรื่องเปิด story กับโนโนมันนี่ครับ
ข่อยไม่น่าเดินแรงเลยเจ็บจี๊ดพูดหายไปหนึ่ง
อ่า
เหี้ย
เหตุผลที่เปิดคือเดี๋ยวให้ผู้หญิงเมื่อวานนะครับ ชื่ออะไรนะครับพี่วิน
ชื่อแบ็คหรือเปล่า
นั่นนั่นแหละครับเอาเอามาคุยนะครับ
น่าจะไม่อยู่
รบกวนถอดหน้ากากให้ด้วยนะคะ
น่าจะไม่อยู่
ถ้าเอาคนที่อยู่ในเหตุว่าอ๋อพี่วินก็อยู่นี่ใช่ไหมครับเมื่อวาน
ใช่ครับ
ครับ เออเรื่องนั้นเอาเอาไงครับพี่จะเล่นกี่ใบดี
เรื่อง ก็คนในแก๊งผมโดนโดนแทงนี่พี่ไม่ได้สวนอะไรครับ
ใช่ครับ
เออมันมันมันเป็นเรื่องคำพูดครับคือเมื่อวานเขา ไอไอหงอกเล่าเล่าก็ได้ให้เอ้ยให้โนมันนี่เล่าดีกว่าครับเล่าให้เสาฟังอะครับแล้วก็สภา
ก็คืออย่างนี้ครับมันเป็นเรื่องที่อ่าคนในแก๊งผมมาด่าด่าอาครับ อ่าแล้วผมก็เลยให้คนในแก๊งผมมามาขอโทษ
เอาเอาเอาเรื่องน้ำเสียงด้วยนะครับ
ใช่ครับแต่เขา
แล้วก็ความเต็มใจที่มาขอโทษนะครับ
เขาก็
เอาเอาเรื่องนั้นเลยครับ
เขาก็ขอโทษนะครับแต่ว่าใช้น้ำเสียงแบบขี้แข็งนะครับ ใช่
เอาเอาความเต็มใจด้วยครับความเต็มใจความเต็มใจความเต็มใจ
พอขอโทษไป ใช่ครับผมบังคับเขามาขอโทษครับ
แล้วมีเถียงกับผมไหมครับมีไหม
เถียงว่าอะไรนะครับพี่บ๊อบ
ก็เมื่อวานนะครับพี่วินก็อยู่ใช่ไหมครับพี่พี่ลองเล่าเล่าให้ฟังอ่ะ
อยู่ครับแต่ตอนนั้นพี่น่าจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ น่าจะพับจออยู่
เอางั้นถ้างั้นผมให้คนในแก๊งผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ไอไอหงอกเล่าดิตอนที่เขาเถียงอ่ะ
สวยงอก
ใครอยู่บ้างวะไอ้เหี้ยไม่อยากบูลือไม่อยากจำอะ
พูดเลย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 เพื่อน
เขาพูดแบบ ขอโทษแบบ หืม ผมไม่ผมไม่อยากจำมันเลยอ่ะ ผมไม่อยากมีความทรงจำอะไรแบบแบบนี้เลยอ่ะพูดจริงๆคือแบบ ผมไม่ไม่ไม่โอเคมากๆกับเรื่องนี้ แต่ว่าคือผมพยายามลืมแล้ว
อืม พูดสักทีทีเหี้ยกูนั่นน่ะ
แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะถามสภาคือ โนมันนี่เขายังไม่ได้จบ อะไรเลยครับคือเมื่อวานมันยังยังคุยกันไม่จบเลยครับ ทำไมสภาปล่อยเขาออกแก๊งได้
ไม่รู้ครับสภาตัดสินไปแล้วเหรอ สภาผิดพลาดนะคะขอโทษนะคะ สู้ๆครับผม เอาระบบ ขึ้นชื่อว่ามนุษย์ ล้วนแล้วผิดพลาดกันทั้งนั้น ไม่มีใครที่จะสามารถทำได้ดังใจคุณแน่นอน
ยังไม่ได้มาคุยถูกไหม
พี่บ๊อบได้ยินป่ะพี่บ๊อบ
เออ
แล้วเรื่องไอ้เนี่ยที่แบบสภาบอกให้ปล่อยแล้วชุบมันอุ้มผมต่อ ตัวเดือเลยอะ
อ่า คืออย่างนี้ค่ะ ได้ยินใช่ได้ยินไหมคะได้ยินนะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
อ่ะถ้าในมุมสภานะคะก็คือ เมื่อวานนี้ story ที่เพิ่งเล่นจบไปมันก็คือการจบสภามีการประกาศจบให้เรียบร้อย ถูกไหมคะ มีใครจะแย้งไหมคะ มันก็ถือว่าจบถูกไหมคะ
โอเคครับถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรครับ งั้นเอาเรื่องนี้เลยครับเรื่องที่คนในแก๊งเขาพูดจาไม่ดีใส่ใส่ผมอะ
โอเค อ่า LUCKY ต้องการยังไงคะเท่าไหร่
ตีครับตีลองถามเขาเลยครับ เขาเป็นคนพูดจาไม่ดีใส่ผมก่อนหนึ่งด้วยเพราะผมพูดดีกับเขามากเลยเมื่อวานเนี่ย
อ่าแค่ขอตัวแทนเสาหลักที่ตัดสินใจหน่อยค่ะ
วายไปกันแดดแล้วเนี่ย
ค่ะ Triple X กับโนสนค่ะ เดี๋ยวรบกวนหน่อย
ผมไม่ตีครับ ไม่ไม่อยากเล่นแล้วครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องคำพูดของคนในแก๊งเองนะเว้ยชู
มันคือเรื่องของจิตใจแล้วอะพี่ตอนเนี้ย ให้ให้ผมพูดไหมล่ะพี่บ๊อบ
ไม่มันคือเรื่องเรื่องไอ้นี่เว้ย คำพูดคนในแก๊งมึงเลยเมื่อคืนเนี้ย
ต้องบ๊อบอาจจะต้องได้เห็นอะว่ามันโดนอะไรมาบ้างอะ
มันก็ไม่เกี่ยวกับคำพูดเมื่อคืนไหมพี่เพราะเมื่อคืนผมก็ไม่ได้พูดแย่แต่เขา
ถ้าถ้าบ๊อบเห็นบ๊อบจะบอกเลยว่าเกี่ยวแน่
เอาเอาเรื่องเอาเรื่องคำพูดเมื่อคืนดีกว่าพี่อะไรที่นอกเหนือจากนั้นผม
ไม่เล่นนะพี่
ถ้าไม่เล่นผมเรียกเงินนะครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ผมเสนอไว้ที่สิบล้านแล้วนะครับ ถ้าเสามีความคิดเห็นยังไงก็ลองลองพิจารณาเลยครับ
สิบล้านนี
มัน่ เยอะไปไหมครับเสามันแค่คำพูด
คือ
จริงๆผมตีเขาได้นะครับเรื่องเนี้ย
ที่แบบพูดขอโทษอะ ขอโทษแล้วแบบเสียงแข็งอะครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่แค่นั้นครับไม่ใช่แค่นั้น เพราะเขายืนเถียงกับผมอยู่
วันนี้เหตุการณ์หลังประกาศจบไปแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออ
อันนี้ถามความเห็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมมองว่ามันเป็น
มัน
เป็นมาจากเรื่องเก่าที่จบไปแล้วอะเรื่องที่เพิ่งจบเลยอะ ผมอยากให้ถ้ามันมันบัฟกันใน story ก็อยากให้จบกันใน story อะครับ
ก็มันอันนี้
อันนี้อันนี้ถ้าพูดกันถ้าพูดกันตรงๆอะ มันก็คือจาก story เก่าถูกไหมครับ คุณบ๊อบ
เอ่อมันมันไม่ใช่ครับคืออย่างนี้ครับคือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำพูดตอนอันนี้แหละครับตอนจบไปแล้วครับเข้าใจไหมครับ
อ่าแต่เรื่องที่เรียกไปขอโทษก็เป็นเรื่องขอโทษมาจาก story ถูกไหมครับ
ไม่ไม่ผมไม่ได้เรียกเขาไปขอโทษเลยครับ อยู่ดีเขาก็เดินมาเองครับ ผมก็ถามเขาว่าขอโทษเรื่องอะไร เขาก็เถียงกับผมอยู่ครับเมื่อคืนเนี้ย
นะครับเจตนาของผมก็คือจะให้เขามาขอโทษแหละครับแต่ว่า ด้วย ด้วยอารมณ์อะครับโดนเขามัน ใช่ครับด้วยเรื่องที่มันโดนมาครับมันก็ไม่ได้อยากจะขอโทษแล้วอะ
แล้วจะมาพูดทำไมอะครับทางนั้นพูดให้มันทะเลาะกันอีกทำไมอะ ถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นคือเขาไม่ต้องเดินมาบอกขอโทษมันดีกว่าปะ แต่เดินมาด้วยอารมณ์แล้วผมต้องทำไงครับผมต้องปล่อยเหรอ
เออเสาว่าไงนะครับถ้ามันจะจบมันต้อง อะไรเท่าไหร่บ้างครับที่มันสมควรนะครับ
เสาหลักสามารถปรึกษากันได้นะคะ
ขอคุยกันก่อนได้ไหมครับ
งั้นเดี๋ยวขอให้เสาหลักปรึกษากันสักครู่นะคะโนมันนี่กับ LUCKY เข้าไปคุยในสภาเลยก็ได้นะ
ได้ยินพี่ปะ ไม่ได้ยินพี่เหรอเป็นไรวะ
ว่ะมาแล้วว่ะ
หมอมีเคสแดงไม่ใช่เหรอครับ หมอครับ
หมอแบ่งไป
อ่า
มีเคสแดงไม่ใช่เหรอครับ
ทำเคสก็ได้นะคะ
เสร็จหรือยัง โอเค
วอต่อแล้วผม
อ่าเมื่อกี้ไปคุยกันมาแล้วนะครับ
อ่ะเมื่อกี้
ที่ให้เรียกได้มากสุดคือล้านเดียวครับ
เออผมว่าเสาที่อยู่ตรงนี้ทุกทุกทุกเสาก็น่าจะเคย ตีกับใครเพราะคำพูดคนไม่ใช่เหรอครับ
คือมันไม่ได้มีการกระทบกระทั่งกันคืนอ่ะคือเขาไม่ได้สวนอ่ะ แล้วมันเป็นเรื่องที่แบบเพิ่งจบมาจาก story ด้วยอ่ะและอีกอย่างเขาก็ไม่อยากเล่นอะพวกผมมองว่าหนึ่งล้านก็ ก็พอแล้วครับ
อ๋อได้ครับงั้นล้านหนึ่งก็ได้ครับโอนโอนมาเลยครับ
อืม
ถ้าไม่อยากเล่น เจ็ดห้าสามครับ
อืม ปัดฟัก
เรียบร้อยครับพี่
โอเคครับผมผมได้เงินแล้ว ตามตามนี้ครับสสภาขอบคุณมากครับ
แล้วเรื่องที่ว่าจะต้องจบโลนะครับพี่บ๊อบ ไม่ต้องแล้วใช่ไหมครับ ที่บอสบอกไว้
ผมว่านะเดี๋ยวคุยแยกดีกว่าครับ
คุยเลยก็ได้ครับพี่ ทีเดียว
เดี๋ยวให้พี่วินคุยกับบอสดีกว่าดู
ได้ได้ครับพี่บ๊อบ
อ่ะเดี๋ยวป้าคุยกับบอสอะ
เอ่อประมาณนี้ครับขอบขอบคุณมากครับสภาขอบคุณครับเสา
ค่ะขอบคุณค่ะทุกแก๊งเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหมอด้วยค่ะ ก็แยกย้ายค่ะ
เอยปิ้งอยู่ปะเรียกอะไรวะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากเงินแกงไว้ที่ใคร
ปิ้งอยู่ไหนวะ
กูจะหลับเนี่ย
บอสชักคุยเลย
ขอบคุณมากครับ
ได้พี่ได้ได้ขอบคุณมากครับ
โอ้ yeah อุปสรรคนั่นแหละที่หล่อไม่พวกกูทนทานให้พวกมึงมีแต่คำของชีวิตมึงสมสารชีวิตกูพุ่งไปเป็นทุนแต่พวกมึงจน